จบข่าว แพรวพราวโทรขอโทษสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังอยู่บ้านเดียวกัน ชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ที่กำลังตามติดเรื่องราวขาเตียงของแพรวพราว แสงทองหมอลำสาวคนดังและบิ๊กธิติวุฒิยูทูบเบอร์ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แยกย้ายกันด่วนๆหลังจากล่าสุดยุ้ยผู้จัดการวงแพรวพราว แสงทองฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์ผ่านทางช่องนิลุยชาแนลต่อกรณีดังกล่าวว่า เกิดอีหยังขึ้นนิลุยรู้เรื่องไหมและพยายามเฮ็ดอย่างแน่หยุดกล่าวหากันได้แล้วเขายังอยู่บ้านเดียวกันทำหน้าที่พ่อกับแม่โดยเนื้อหาในการไลฟ์สรุปใจความได้ว่าพยายามคุยกับแพรวพราวและบิ๊กเพื่อให้เข้าใจกันโดยอยากให้ทุกคนมาดีกันตอนนี้ยังเสียใจกันอยู่แต่ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะอยู่บ้านหลังเดียวกันเรื่องเจ้าภาพที่จ้างก็ยังไปเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ทุกคนยังเสียใจเท่านั้นตอนนี้โดนโจมตีว่าเราคิดเห็นเป็นใจและไม่ห้ามสารพัดสิ่งและกระแสยังไม่จบความจริงพยายามเยียวยาให้ทั้งสองคนกลับมาดีกันแต่ใครผิดก็ว่าตามผิดใครถูกก็ว่าตามถูกซึ่งพยายามเคลียร์ใจกันแต่อาจมีทะเลาะกันโดยเราพยายามช่วยทุกอย่างเราพยายามทุกอย่างและให้กำลังใจเมื่อคืนก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้กำลังใจฉันก็ช็อกกันเรื่องนี้แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วคงแก้ไขไม่ได้ทำได้แค่เยียวยาใจทั้งสองคนทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาโดยอยากให้สองคนคุยกันเมื่อคืนก็โทรคุยกันขอโทษกันโดยแพรวพราวขอโทษผู้ใหญ่บ้านแล้วและตกลงกันเราพยายามปลอบใจทั้งสองฝ่ายแต่ทั้งสองฝ่ายตกลงจะอยู่ในฐานะพ่อแม่แต่ในสถานะเพื่อนคือไม่คืนดีกันขอให้เป็นเรื่องของอนาคตให้ต่างคนต่างเยียวยาใจของตัวเองก่อนโดยจะอยู่บ้านเดียวกันเหมือนเดิมคงมีโอกาสขอโทษส่วนตัวอยากให้ทุกคนมาดีกันอยู่แล้วแต่ต้องอยู่กันใจของเราเราก็เสียใจเพราะรักทั้งสองคนทั้งนี้ยุ้ยยังได้ตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับคนหนึ่งที่ถามว่าทำไมไม่แก้ที่ต้นเหตุตั้งแต่ทีแรกล่ะคะถ้าจัดการเอามือที่3ออกตั้งแต่เรียกมาคุยก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้โดยได้บอกว่าเอาออกแล้วค่ะในขณะที่แพรวพราว แสงทองโพสต์ Facebook เป็นภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกและข้อความที่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างใจเย็นลงมามากแล้วคุยกันแล้วตอนนี้เราเป็นแม่และพ่อให้ลูกและยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้เหมือนเดิมแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากันขอเวลาให้เราได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะคะขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นห่วงและเป็นกำลังใจที่ดีแม่ไปทำหน้าที่ก่อนนะคะคืนนี้ที่บริษัทโนนรังสีตำบลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ